ครับ
เรามาต่อกันที่คุณแจจุงกันบ้างนะคะแหมเขาจะไปแสดงแบบลักษณะคล้ายๆซิทคอมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะใครเป็นแฟนคลับก็ติดตามด้วยนะคะ นักร้องและนักแสดงหนุ่มค่ะคิมแจจุงกำลังอยู่ในช่วงการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าร่วมรายการ I Want to Sing a Song โดยรายการนี้ค่ะเป็นรายการซิทคอมของประเทศญี่ปุ่นโดยจะมีการพรีเมียร์ออกอากาศตอนแรกทางสถานีโทรทัศน์นิปปอนทีวีในวันที่ 1 สิงหาคมนี้แล้วก็จะมีการออกอากาศในช่วงบ่ายโมงทุกวันเสาร์ค่ะเป็นจำนวนทั้งสิ้น 8 ตอนด้วยกัน
สำหรับซิทคอมรายการนี้นะครับแจจุงจะสวมบทเป็นตัวเองครับซึ่งเป็นนักร้องหนุ่มระดับซูเปอร์สตาร์นะครับที่หมดโอกาสในการร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด -19 ซึ่งแจจุงครับสวมบทเป็นตัวเองก็พยายามทำทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะ comeback คืนสู่เวทีคอนเสิร์ตให้ได้อีกครั้งหนึ่งโดยสิ่งที่น่าสนใจนะครับของซิทคอมเรื่องนี้ก็คือการผสมผสานครับเรื่องจริงเข้ากับเรื่องแต่งโดยทางผู้ผลิตรายการนะครับเรียกว่าเป็น Faction Sitcom นะครับซึ่งเป็นรายการ Variety Show อีกรูปแบบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในซิทคอมเนี่ยจะมีการนำอัลบั้ม Love Covers ที่วางจำหน่ายในปี 2019 เข้ามามีส่วนในการเขียนบทด้วยครับ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกค่ะที่แจจุงจะแสดงนำในซิทคอมของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าผมหวังว่าทุกๆคนจะแฮปปี้กับรายการนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะลองงานแสดงซิทคอมซึ่งเป็นรายการตลกในญี่ปุ่น ซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรมากนักเพราะว่าเล่นเป็นตัวเองอยู่แล้ว ในตอนนี้ผมก็กำลังรอที่จะชมการแสดงของตัวเองในซิทคอมเรื่องนี้อยู่เหมือนกันซึ่งผมก็ขอให้ทุกๆคนดูซิทคอมเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ มาลองติดตามกันนะคะแล้วก็ทำความรู้จักศัพท์นี้ด้วยนะ
อืม
Faction Sitcom
เออน่าสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นความใหม่ของผมเหมือนกันนะไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ก็ลองติดตามกันค่ะ
นะครับ